สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กชวนเพื่อนๆกินก๋วยเตี๋ยวปากซอยกันนะจ๊ะ วันนี้ก็จะเป็นหมี่แห้งนะจ๊ะ หมี่แห้งของอร่อยปากซอยจ้า กลับไทยต้องได้กินนะคะเนาะก๋วยเตี๋ยวหมี่แห้ง หลังจากกินหมี่แห้งเสร็จแล้วก็มาทำงานจ้า หาค่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ บ้านเราเนาะทำงานหาค่าก๋วยเตี๋ยวช่วยพี่สาวจ้า ขวดที่พี่สาวเก็บมาจากที่ทำงานอะไรต่างๆ หรือว่าเวลาไปประชุมอะไรก็แล้วแต่ตามหมู่บ้านตามพื้นที่พอเก็บมาแล้วนะคะ ก็ต้องมาแกะสติกเกอร์ออกเนาะนี่แหละคือความลำบากอยู่นะคะ ไม่เหมือนต่างประเทศต่างประเทศคือหยอดขวดเลยนะคะ ต้องเทน้ำออกหมดเลยด้วยนะคะ ต้องเทน้ำออกหมดแล้วก็แกะสติกเกอร์นะคะ แกะสติกเกอร์ แกะพลาสติกอะที่อยู่นอกขวดออกให้เหลือขวดเพียวๆนะคะ แล้วก็ใส่ในถุงเนาะอันนี้ก็คือวิถีชีวิตของเขานะคะ แต่เราก็ช่วยเขานะคะ หาค่าก๋วยเตี๋ยว <laughs> นะคะ พาเพื่อนๆมาชมจ้าช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวก็เสร็จนะคะเนาะกว่าจะได้เนาะเออ เออ พี่สาวก็ทำไปนะคะ ป้าโมนาก็ขอทำคลิปสักหน่อยนึง มีทั้งถุงพลาสติกเนาะมีเยอะแยะแกเอามาเยอะแยะ เก็บมาเยอะแยะนะคะ ป้าโมนาก็มาช่วย แต่วิธีการเก็บเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ป้าโมนาจะให้ชมวิธีการที่เขาเก็บมาจากเขาทำยังไงจะถือมายังไงจนหมดนะคะ เขาก็จะเอาถุงพลาสติกเราธรรมดาเนี่ย แล้วก็ร้อยเป็นพวงแบบเนี้ย เปิดฝาแล้วก็หมุนเป็นพวงแบบนี้เลย ป้าโมนาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะคะ ว่าเป็นแบบนี้วิธีการเก็บวิธีการถือมาได้เป็น10 10ขวดเลยนะทุกคน โดยที่ว่าถ้าเราเอาใส่ในถุงอะ่ะมันก็จะไม่ได้ขนาดนี้ แต่ถ้าเราทำวิธีนี้ โดยการเปิดถุงแล้วก็เอาถุงเปิดฝาขวดไม่ใช่เปิดถุง เปิดฝาขวดนะคะ แล้วก็เอาฝาปิดหมุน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 มาแล้วก็ห้อยตุงเลงตุงเลงมาพันนี้แหละ เออ ไอเดียดีเว้ยนะคะพอเก็บมาก็มาโยนหน้าบ้าน เก็บมาก็มาโยนหน้าบ้านนะคะ พอได้เยอะๆแล้วเราก็มานั่งแกะกันทีหนึ่งนะคะ นั่งแกะแล้วก็เอาถุงใส่ในพลาสติกนะคะ ป้าโมนาเก็บทีเดือนหนึ่งป้าโมนาก็ได้ 2,000 กว่าบาท แต่นี่เขาเก็บโอ้ต้องมานั่งแกะอีกเนาะความลำบากของบ้านเรานะคะ วิถีชีวิตไม่ว่ากันนะคะเนาะก็ตามนั้นตามพื้นที่ไปนะคะ แล้วแต่พื้นที่ เยอะแยะของมาเยอะแยะแทะถังถึงอะไรก็มีเยอะแยะไปหมดนะคะ บ้านนี้ เก็บมาอย่างเดียวแหละขวดนะ หลังจากแกะขวดเรียบร้อยเหนื่อยนะคะ เราก็ไปหาหมูกระทะกินกันนะคะ มื้อค่ำเนาะ โอ้ ไขมันก้อนนี้ป้าโมนาจองนะจ๊ะ ใครห้ามแย่งนะคะ มีหมูนะคะ มีผักต่างๆ มีปลาหมึกนะคะ น้ำเปล่าคนละแก้ว พากันไปกินนะคะ อยู่แถวๆในหมู่บ้านนั่นแหละ ไม่ไกลนะคะ น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ น้ำจิ้มแซ่บๆ ใส่ผักลงไปก่อนเลย กินเท่าไหร่ก็กินกันไปนะคะ ย่างไปกินไปเนาะ ตบยุงไปด้วยนะคะ ยุงคงได้กลิ่นอาหารนะคะ กลิ่นหมูกระทะ โอ้ กินกันให้เต็มที่เลยจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปกันสี่คน หลานสาว พี่สาวนะคะ ก็ได้อีกอรรถรสหนึ่งเนาะ นี่เริ่มจะสุกแล้วนะคะทุกคน ใครยังไม่ได้กินมากินด้วยกันนะเนาะ แห้งแล้วอ่ะ รอนะคะ ช่วงรอก็เล่นโทรศัพท์ไป แต่ละคน ไม่มีใครว่างเลย มือถือแต่โทรศัพท์ สุดท้ายก็มาจบที่ผักน้ำพริกที่บ้านนะคะ อย่างเงี้ยป้าโมนาชอบกินนะคะ น้ำพริกปลาร้าเงี้ย ปลาทูเงี้ย ผักอันนี้ก็น่าจะเป็น จำไม่ได้แล้ว มะเขือเนาะ ทุกอย่างซื้อนะคะ ทุกอย่างซื้อ ไม่มีอันไหนที่จะไม่ซื้อเลย ปลาทูนี่ก็ตัวรู้สึกว่าจะตัว 40-50 บาทนะ ค่อนข้างจะแพงอยู่ แต่อร่อยนะคะ